เลือกร้านที่เราอยากจะทาน Phoenix Lava ชื่อว่าลาวา มันไม่ได้มีแค่ของหวานนะคะชาเขียว เนื้อสัมผัสก็คือนุ่มมาก อืมอืม ไม่คิดว่าไส้จะขนาดเนี้ยไม่จืด แต่ก็ไม่ได้หวาน คือกำลังพอดีอ่ะ อันเนี้ยดอกคำฝอย หวานหวานเหมือนน้ำเก๊กฮวยอะ โอ้ สวัสดีค่ะ พบกับตองในรายการนู๋หิวนะคะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคยค่ะ เราไม่สามารถไปนั่งทานอาหารที่ร้านได้นะคะ วันนี้ตองอ่ะก็คิดไม่แน่ใจแล้วว่าจะกินอะไร เป็นอาหารทานเล่นแบบเบาๆ ส่วนจะเบาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าแอป Delivery เลือกร้านที่เราอยากจะทาน บ้าจริงแถวนี้เขามีของแบบทานเล่นเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคค่ะทุกคนเราเจอร้านที่เราอยากจะทานแล้วค่ะก็คือร้าน Phoenix Lava ชื่อว่าลาวา มันไม่ได้มีแค่ของหวานนะคะ เมนูลาวาลาวาเนี่ยมันก็มีแต่ว่าเมนูข้าว เช่นข้าวแกงกะหรี่อะไรเงี้ยของญี่ปุ่นอ่ะก็มีเหมือนกัน มีหลายอย่างมากเมนูน้ำก็มี เมนูที่ตองจะเลือกเป็นเมนูแรกก็คือ แค่ชื่อก็ดูแบบสุขภาพดีแล้วอะ Healthy Yummy Set นะคะ ในเซตเนี่ยมันก็จะมีซาลาเปาชาโค งาดำหนึ่งลูก มินิลาวาชาเขียว สอง ลูก แล้วก็หมั่นโถดอกคำฝอย สอง ลูก พร้อมกับชาบาเล่อีกหนึ่งขวด เซตนี้ เก้าสิบเก้า บาท แค่เซตเดียวก็อิ่มแล้ว โอเค เรามาต่อกันที่ของหวานในเซตของหวานของเขานะคะ เราจะเลือกเป็นชีสเค้กฮอกไกโด ไหนๆก็ไปญี่ปุ่นแล้วลงให้หมดค่ะ ต่อไปเราจะเลือกเป็นฮานามิดังโงะเฮ้ย เอาจริงๆป่ะ เมนูนี้ไม่เคยกินแล้วก็ไม่เคยได้ยินด้วย เดี๋ยวเราจะลองสั่งมาแล้วกันเนาะ โอเค เราเลือกแค่สามเมนูพอ เบาๆ เบาๆ ดูซิว่าตอนของมาเนี่ย มันจะเบาอย่างที่เราพูดจริงๆหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปรับอาหารกันค่ะ ทุกคนน่ากินมาก อุ้ยในรูปว่าน่ารักแล้วแบบน่าทานแล้วนะ ของจริงแบบน่ารักมาก อันเนี้ยเหมือนอะไรรู้ปะ เหมือนลูกชิ้นเลยอะลูกชิ้นใส่สีอะคือก็ไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นอะไรเหมือนกัน แค่เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยสั่งมา <laughs> เอาความจริงเลย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งแล้วก็ไปทานอาหารกันเลย อาหารของเราก็พร้อมทานแล้วนะคะทุกคน ซึ่งเรายังไม่ได้เปิดอันนี้กิน ยังไม่ได้เปิดดูว่าหน้าตาน้องเขาเป็นยังไง แต่ว่าเราเห็นอันนี้ฮานามิดังโงะทุกคนน่ารักมาก เห็นในรูปก็คือน่ารักอยู่แล้ว แต่ว่าของจริงเหมือนลูกชิ้นใส่สีเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะรอชิมนะคะว่ารสชาติน้องเขาเนี่ยจะเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเป็นชีสเค้กฮอกไกโดนะคะ น้องเขาก็จะมาแบบน่ารักตะมุตะมิแบบนี้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำข้าวบาเล่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารสชาติน้องเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมาชิมให้ทุกคนดูนะคะ และของเราในวันนี้ก็คือซาลาเปา เราจะมาเปิดพร้อมๆกัน แทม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  ไม่มีใครมอง ไม่มีใครมองยังได้อยู่ เปิดแล้ว คือในเนี้ย เดี๋ยวจะดูให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง ขอทวนอีกรอบ ก็จะมีซาลาเปาชาโค งาดำหนึ่งลูก แล้วก็ชาเขียวสองลูก แล้วก็เป็นหมั่นโถดอกคำฝอยสองลูก เนี่ยอันเนี้ยคือเขามาเป็นเซตเดียวกัน เรามาทายกันเล่นๆดีกว่าว่าอันเนี้ยคืออะไร อันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ ทุกคนคิดว่าอันเนี้ยคืออะไรคะ ใครซาลาเปาชาโคกดหนึ่งค่ะ ใครคิดว่าเป็นชาเขียวกดสอง ใครคิดว่าเป็นดอกคำฝอยกดสามค่ะ ให้ถูกได้หัวใจตองไปเลย เดี๋ยวส่งสติกเกอร์กลับไปให้ที่บ้านนะ ตองคิดว่า น่าจะเป็นชาเขียว ถ้าผิดอ่ะก็คือจมูกเพี้ยนแล้วนะ จมูกฉันน่ะไม่เคยพลาด นี่ชาเขียว อุ๊ย เนื้อสัมผัสก็คือนุ่มมาก อันนี้คือแผ่นรองเหรอ อุ๊ย เก๋จัง ปกติกินซาลาเปามันจะเป็นแผ่นกระดาษขาวๆบางๆใช่ปะ แต่อันเนี้ยเขาเป็นแบบมันเป็นเหมือนไม้อะค่ะทุกคน มาค่ะเรามาชิมชาเขียวกัน ห้า สี่ สาม สอง อืม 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 ช่วยด้วย ไม่คิดว่าไส้จะขนาดเนี้ย ไส้ทะลักของจริง บอกเลยนะคะว่าแป้งนุ่มมาก หอมชาเขียวมาก แล้วชาเขียวเขาปกตินะ พูดจากใจจริง คือตองเป็นคนที่กินชาเขียวแล้วเวียนหัว แต่อันเนี้ยไม่เลย ดี แป้งนุ่มมาก อันต่อไป อันนี้ยากว่ะ <laughs> ทุกคนคิดว่าเป็นรสชาติไหนคะ จากสามรสชาติที่ตองพูดไปตอนแรก อันนี้ไม่รู้อะทายว่าเป็นดอกคำฝอยแล้วกัน ดอกคำฝอยรสชาติเป็นยังไงอะ <laughs> แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยอะ เป็นชาเขียว อุ๊ย อันเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตว่าเขามีรูปเป็ดอย่างนี้ด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาแยกให้ทุกคนดูนะคะว่าไส้น้องเขาเนี่ยเยอะขนาดไหน คือชิ้นเมื่อกี้คือ ว้ายใจเย็นลูก ใจเย็นๆ ไส้แบบแน่นมาก ให้ดูแป๊บเดียวนะ ให้ดูอีกสามวิหนึ่งสองสาม อืม แล้วไม่รอแล้ว มันมีความนุ่ม นุ่มกว่าแป้งซาลาเปาอ่ะ คือแป้งซาลาเปาบางที่เขาก็จะมีแบบ พูดพูดความรู้สึกไม่ถูกอ่ะ แต่ทุกคนนึกออกใช่ไหมว่าแป้งซาลาเปาอ่ะ ข้างนอกมันจะดูเป็นแผ่นๆนิดนึงอ่ะ อาจจะซาลาเปาแห้งหรือเปล่าอันนั้นไม่แน่ใจ แต่อันนี้คือมันนุ่มนุ่มทั้งชิ้นอ่ะ ตอนนี้นะคะ เริ่มติดคอแล้ว เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำกันบ้าง ก็คือชาโฮจิชะ อืม มีความหอมหอมชาเบาๆอ่อนๆ ไม่จืด แต่ก็ไม่ได้หวาน คือกำลังพอดีอ่ะ กินแบบแก้เลี่ยนได้ดีมาก เมื่อกี้คือกินชาเขียวไปสองลูกอ่ะ ดีเลยอ่ะ เข้ากันได้ดีมาก อันต่อไป อ๋อ แต่ละรสชาติอ่ะ เขาจะใส่ห่อมาแบบไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ชาเขียวเมื่อกี้เขาก็จะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย เขาก็จะเป็นเป็ดหน้าตาแบบเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นชาโคงาดำหรือว่าเป็นดอกคำฝอยนะคะ ดมก่อน คิดว่า ดูจากสีแล้วไม่พลาดแน่นอน อันเนี้ยดอกคำฝอย เชื่อสายตาตรง เห็นไหม อ้าน่ารักอ่ะ ไม่ดี เป็นดอกคำฝอย ซึ่งขอทายรสชาติมันอาจจะแบบหวานหวานเหมือนน้ำเก๊กฮวยอะ <laughs> ด้วยความที่สีมันให้รสชาติแบบนั้นอะ ลุ้นมากเลยอะ อ้าวมันไม่ใช่แบบเมื่อกี้หรอ <laughs> นึกว่ามันหน้าตาเหมือนเมื่อกี้อะ อืมแป้งนุ่มมากเลยอะเขาไม่มีรสชาตินะทุกคน มันเหมือนแบบเป็นแป้งเฉยๆอะแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วย อร่อย มันนุ่มอ่ะแป้งมันนุ่มอันนี้อร่อยจริงๆไม่ได้แสดง ชาโคงาดำแน่นอนชาโคงาดำลาวาโอ้โห สัมผัสแรกคือน้องเขานุ่มมากสัมผัสที่สองคือฉันต้องระวังไส้น้องเขาไส้น้องเขาต้องทะลุอย่างแน่นอนห้าสี่สามสองหนึ่ง อุ้ยโห มันออกรู <laughs> มันออกอย่าพุ่งใส่เสื้อเรานะตัวเองอุ้ย พร้อมนะคะทุกคน โอ้ ดำหรือเปล่าไม่รู้แต่ปากดำแน่นอนตอนนี้ขอโทษค่ะคุณแม่ หนูจะรีบเช็ดเลยนะคะ <laughs> คือจะบอกว่าไอ้น้ำดำๆที่ทุกคนเห็นเนี่ยมันคืองาดำแบบเข้มข้นอ่ะกลิ่นงาดำชัดรสชาติชัดมากบอกเลยว่าถ้าใครชอบกินงาดำนะคะ ต้องสั่งอันนี้เลยซาลาเปาชาโคงาดำลาวา อันต่อไปของเรานะคะก็คือชีสเค้กฮอกไกโด มาแบบตะมูตะมีน่ารัก เอ้ยน่ารักอ่ะ เอ้ยชีสเค้กแน่นมาก ทำไมเราไม่เปิดอันนี้กินชิ้นแรกอ่ะชีสเค้กที่อร่อยนุ่มมากหอมเนยหอมไข่หอมกลิ่นวานิลาอ่อนๆสรุปว่าคือสั้นๆนะคะ อร่อยไปกิน ดูชิ้นน้อยๆของเราอันนี้นะคะคือฮานามิดังโงะดูนี้น้องน่ารักจังเลย เดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมๆกันนะคะ หวานแค่ปลายลิ้นสัมผัส <laughs> อยากบอกก่อนเดี๋ยวมันกินแล้วมันจะแบบไปเปลี่ยนเรื่องไงมันไม่ได้หวาน คือแป้งโต คือน้องเขามีความหวานนะคะเอาใส่ปากไปเนี่ยหวานเลย แต่พอเอามาเคี้ยวในปากจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หวานแบบหวานเลี่ยนหรือหวานมากอ่ะ มันหวานกำลังพอดี แล้วแป้งเขาก็คือนุ่ม อันที่ต้องไปกินนะคะ คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ กินทุกอันเลย ในร้านมีอะไรสั่งให้หมดเลย อร่อย สรุปอาหารในวันนี้นะคะ ก็คือชอบมากชอบตั้งแต่ซาลาเปานะคะ น้ำนะคะ แล้วก็ชีสเค้กแล้วก็ลูกชิ้นน้อยของเราก็คือฮานามิดังโงะนะคะ ไม่เห็นมีเพราะอะไรเหรอ หมดแล้วค่ะ คือแบบอร่อยทุกอย่าง ก็ถ้าใครสนใจอยากจะชิมตามตองนะคะ ก็สามารถไปที่ร้าน Phoenix Lava นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากแล้วเขาเนี่ยก็มีหลายสาขามากมาย ก็ใครอยู่พื้นที่ไหนเนี่ยก็ลอง search หาในแอป Delivery ได้นะคะ ก็คือร้าน Phoenix Lava สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของตองหมดแล้วก็ไปเจอกับตองเทปหน้าในรายการนู๋หิวได้นะคะ ว่าตองเนี่ยจะพาทุกคนไปชิมอาหารอร่อยๆอะไรกัน โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย